เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ สิบแปด ครับ A mass initially at rest experiences a constant acceleration a and is displaced a distance x, resulting in a final speed v. What would be the final speed of the object if it moved the same distance x but twice the acceleration two a? Choice ข้อ A ก็คือ v ข้อ B คือ root สองของ v ข้อ C คือ สอง v ข้อ D คือสอง root สอง v และข้อ E คือ สี่ v เฮ้ยจะเห็นได้ว่าทุกข้อมี v หมดกันหมด มาดูโจทย์กันครับ เริ่มโจทย์เริ่มด้วยว่า mass ก็คือมีมวลนะฮะ หรือวัตถุวัตถุหนึ่ง initially at rest ครับ ก็คือความเร็วต้นเท่ากับศูนย์คือ u เท่ากับศูนย์ experiences a constant acceleration a ก็คือผ่านการเร่งด้วยความเร่ง a ก็คือ a เท่ากับ a นะครับ and is displaced by distance x และเคลื่อนที่ด้วยระยะทาง x ครับ แล้วก็ resulting in a final speed of v ก็คือความเร็วปลายคือ v นะฮะ What would be the final speed of the object if it moved the same distance x but twice the acceleration two a? ก็คือถามว่า what would be the final speed ความเร็ว ความเร็วปลายจะเท่าเท่าไหร่ ก็คือ final speed อันใหม่นะฮะ ก็คือ new v ฮะ ผมจะแทนค่าเป็นว่า vn นะฮะ ก็คือ v new นั่นเอง ถามว่า vn v new เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ด้วย เคลื่อนที่ด้วยระยะทาง ระยะทาง x เหมือนกัน แต่ว่า a เนี่ย เปลี่ยนจาก a เป็น สอง a นะฮะโจทย์ข้อนี้ตัวแปรเห็นแล้วคุ้นกันไหมเอ่ย คล้ายๆกับข้อ สิบเจ็ด นะฮะ ที่มีความเร็วต้นความเร็วปลายระยะทางแล้วก็ acceleration ดังนั้นข้อนี้สูตรที่ใช้ก็คง สมมติใครทำโจทย์บ่อยๆ แล้วก็จะเห็นปุ๊บก็จะลงมาได้เลยว่า v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง as นะฮะ เอาละข้อนี้เขาบอกว่า นี่คือสมการนี่คือวัตถุแรกที่เขาให้มานะฮะก็คือ v กำลังสองครับ u กำลังสองบวก สอง as เขาให้ความเร็วต้นมา v ขอขออภัยครับเขาให้ความเร็วปลายมาว่า v เขาให้ความเร็วต้นมาว่าศูนย์ถูกไหมฮะบวกกับ สอง a a ก็คือ a s ก็คือ s x พอแทนสูตรลงไปแล้วเราได้ว่า v กำลังสองนะฮะเท่ากับ สอง คูณ a คูณกับ x นะฮะนี่คือวัตถุแรก ส่วนวัตถุที่สองครับ เราจะให้มาว่า เขาบอกว่า ทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมหมดเลย เขาถามว่า vn เท่าไหร่เมื่อทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแต่ว่า acceleration เนี่ยสองเท่า เราเห็นว่า vn คืออันนี้ v new นะฮะ เห็นไหมฮะว่าไม่ใช่ v แล้วเป็น vn vn เนี่ยยังใช้สูตรนี้เดิมอยู่นะครับขอ ขออภัยผมขออนุญาตย้ายหนึ่งลงมาด้านล่าง นะฮะเปลี่ยนสอง vn เนี่ยฮะกำลังสองก็เท่ากับ u กำลังสองบวก สอง as ซึ่ง vn กำลังสองเนี่ยโจทย์เขาบอกมาว่าความเร็วต้นเหมือนเดิมใช่ไหมฮะคือศูนย์บวกกับสองครับ ส่วนตอนนี้ a a เปลี่ยนเป็น สอง a แล้วนะฮะ ค่านี้ใช้ใช้ a อาจจะงงฮะผมขออนุญาต ผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นตัว a ใหญ่ได้ไหม คือ ตัวนี้ออกเปลี่ยนเป็น a ใหญ่ acceleration a ใหญ่นะฮะอันนี้เขาให้ สอง a ใหญ่มา อ่าเราจะได้ไม่งงกัน นะฮะ vn กำลังสองก็เท่ากับ u กำลังสองบวก สอง as นะฮะ ส่วน as ตัวนี้ก็คือ สอง เท่าของตัว a ใหญ่ ถูกไหมฮะ ความเร่งก็คือ สอง เท่าของตัว a ใหญ่ ส่วน s s ตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะฮะคือ x ดังนั้นเราได้ vn นะฮะ vn ตัวใหม่ว่าเท่ากับ cax ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราเทียบเราจะ ข้อนี้ ถ้าใครพลาดไปตอบสองก็จะเห็นได้ว่าเราจะพลาดตรงจะมีตัวยกกำลังสองอยู่นะฮะ ตรงนี้นะว่าจะมียกกำลังสองอยู่ทั้งคู่เลยดังนั้นตัวนี้ยังไม่ได้เทียบ v โดยตรงนะฮะ เราต้องถอด square root หา v ก่อน คือข้อที่หนึ่งเราถอด square root หา v ได้ว่า v ก็เท่ากับ square root ของ สอง ax ส่วนข้อสอง vn ก็จะเท่ากับ square root ของ สี่ ก็คือ สอง square root ax เมื่อถามว่า ค่าของ final speed คือเท่าไหร่ ถามว่า vn เท่ากับกี่ v นะฮะ เพราะว่าโจทย์ให้ให้มาเป็นใน v ใช่ไหม ก็คือตัวนี้เอ่อ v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  แล้วก็ v ถูกไหมฮะ แต่ไม่ใช่ vn เราจะถามให้ค่าหาค่า v อืม ดังนั้นเนี่ย vn เนี่ยจะเท่ากับกี่ v ฮะ ถ้าเรามองก็คือ vn ส่วน v ใช่ไหมฮะ เอ่อ vn ส่วน v เท่ากับสอง root ax ส่วน root สอง ax ก็จะเท่ากับสอง root ax ส่วนกับ root สอง root สอง root ax ax ก็ตัดกัน คือสองคูณ root สองส่วน root สองคูณสอง root สองนะฮะ ก็คือ root สองนั่นเอง ถ้าเราลงมาว่าย้าย v ไปข้างหนึ่งนะฮะ คือ vn ก็จะเท่ากับ root สอง v v ก็คือที่เขาถามนะฮะ เห็นได้ว่า vn หรือว่าความเร็วที่เขาถามก็คือมีค่าเท่ากับ root สอง v ข้อนี้ก็จะตอบข้อ B นะฮะ ข้อนี้ก็คือจะเป็นข้อที่เหมือนข้อที่แล้วครับ แต่ว่าจะมีความสับสนขึ้นมานิดนึง หรือว่าความจะไม่ซับซ้อนมากครับ แต่จะสับสนนิดนึงว่ามันให้เป็นตัวแปรมาไม่ใช่ให้เป็นตัวเลข แล้วเขาถามว่าค่าใหม่ของค่าเก่าคืออะไร คือถ้าถามค่าใหม่เทียบค่าเก่า ก็ผมก็จะใช้เป็นวิธีที่ทำง่ายๆก็คือเอาค่าใหม่หารค่าเก่า หาค่ามา ได้ค่ามาแล้ว แล้วก็ย้ายข้าง v ไปฝั่งนู้น ก็คือเอา v ตัวนี้ไปฝั่งนู้น ก็จะได้ว่า v เท่ากับ root สอง v ซึ่งถ้าสมมติว่าใครที่สมมติทำจนชำนาญแล้วก็อาจจะใช้วิธีอื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นวิธีนี้ก็คือจะสามารถค่อนข้างเข้าใจง่ายมากที่สุดสำหรับคนที่ชำนาญแล้วครับ เราเห็นได้ว่า v กำลังสองเนี่ย ถ้าเทียบกับ acceleration เนี่ย ถ้าในเมื่อความเร็วต้นเป็นศูนย์ถูกไหมฮะ ดังนั้นตัดไปเราจะได้ว่าสมการที่ในสำหรับข้อนี้เท่านั้นนะฮะ ก็คือ v กำลังสองจะเท่ากับ สอง เอ เอส เราจะเห็นได้ว่า v เนี่ยจะมีจะแปรผันกับ root ของ a ถูกไหมฮะ ดังนั้น v ต้นเนี่ยสองเท่า ดังนั้นถ้าถ้าถ้าความความเร่งเปลี่ยนสองเท่า ดังนั้น v เนี่ยจะเปลี่ยนไปด้วย root สองเท่า ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ B สำหรับสำหรับใครที่ชำนาญแล้วนะฮะ ก็ใช้ใช้วิธีนี้ก็จะเร็วกว่าเยอะเลย หรือว่าสำหรับใครที่ชำนาญในชำนาญแล้ว ไม่ต้องเขียนออกมาเราเห็นรูปปุ๊บเราตอบข้อ B ได้เลยอ่าส่วนคนที่ยังไม่ชำนาญมากครับ ใช้วิธีนี้ก็จะง่ายขึ้น ก็คือคำนวณหาค่า v เก่า และคำนวณหาค่า v ใหม่ แล้ว v เก่ามาเทียบกับ v ใหม่ แล้วก็จะได้ว่า v ใหม่เท่ากับกี่เท่าของ v เก่า คราวนี้จะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ถึงมันจะค่อนข้างสับสนนิดนึง แต่ถ้าสมมติเรามีความคิดที่เรามองไว้แล้วว่า อ่า ข้อนี้เรามีวิธีทำของเราว่า v หาค่า v ก่อน หาค่า v ใหม่ แล้วก็มาเทียบกัน มันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลย งั้นข้อ สิบแปด นี่ก็ ก็ต้องฝึกบ่อยๆ ฮะ หาโจทย์พวกนี้มาทำ ครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่ง โหเจอแล้ว เย้ กดสิคะ